ตอนนี้คุณอยู่ใน สถานีรถไฟกลางของมิลานนะฮะ Stazione Centrale di Milano นะครับ อย่าหลงกลลวงคำว่า Centrale นะฮะแปลว่าตรงกลางหลายๆเมืองก็จะเป็น Stazione Centrale อย่างเช่นโบโลญญาก็โบโลญญา Centrale ในกรณีที่ว่าในหนึ่งเมืองนั้นมีสถานีรถไฟมากกว่าหนึ่งแห่งนะครับแต่ที่นี่เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดไปที่ไหนมาก็ไม่แบบ โอ่อ่าขนาดนี้ ชอบตรงนี้คือมีนาฬิกาเป็นนาฬิการุ่นใหม่แล้วก็ทำเป็นรูป นาฬิกาข้อมือไม่แน่ใจไม่รู้เลยจริงๆว่าเป็นของใหม่ซึ่ง ทำเลยแบบของเก่าหรืออะไรยังไงนะฮะ สวยนะ ตอนนี้คุณอยู่หน้าสถานีรถไฟกลางของมิลานนะฮะหรือ Stazione Centrale di Milano นะครับเป็นสถานีรถไฟที่ สร้างในปี 1931 คิดว่าจำได้ไหมฮะจริงจำไม่ได้หรอกอ่านตรงข้างบนนั่นเอง สมัยก่อนเดินไปไหนก็จะกลัวแยกไม่ออกระหว่างคนมา จีบหรือคนมาจะมาปล้นตอนนี้ค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าถ้ามา approach ก็แปลว่า คงปล้นแน่ๆ ตอนนี้ครูก้ายังอยู่มิลานนะครับครูอยู่ที่นี่ Castello Sforzesco นี่คืออุมเบร์โต Primo หรืออุมเบร์โตที่1นะครับ ตัวปราสาทข้างนอกเนี่ยตรงนี้ที่เห็นเขียวๆเนี่ยสมัยก่อนมันก็จะเป็นคูน้ำ นะคูน้ำก็มีอยู่แล้วรอบปราสาท ในภาษาอิตาเลียนเรียกคูน้ำว่า il fossato แล้วก็ข้างบนที่เป็นรูปแท่นๆเหมือนเป็นเสมาแต่ว่าเป็นรูปหางนกนางแอ่นเนี่ยเรียกอีเมอร์ลีที่นี่ทำเป็นรูปนี้ทำให้รู้ว่า มิลานหรือตระกูลสฟอร์เซสโกสฟอร์ซานะฮะก็คือ ถือหางหรือเข้าข้าง อาณาจักร ผู้ว่ากันว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ยตระกูลสฟอร์ซาเนี่ยสร้างขึ้นมาคือมีความ ขึงขัง แล้วก็เหมือนป้อมทหารดูไม่ เป็นมิตรแก่คนข้างนอกสักเท่าไหร่นะฮะแต่ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ให้ความอุปการะ เลโอนาร์โด ดาวินชีนี่เหตุผลที่ตรงกลางเมืองถึงมีอนุสาวรีย์ของดาวินชี ว่าดาวินชีไม่ตายที่นี่ตายที่ฝรั่งเศสนะ นี่ถึงหน้าประตูแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะเชียว หิวแล้วฮะ ขอแวะกินอะไรง่ายๆข้างทางหน่อย แต่ก็ต้องไม่ให้หลุดธีม มามิลานเนี่ย ถ้าไม่กินริซอตโต้ก็ต้องนี่เลยฮะ cotoletta alla milanese หรือทงคัตสึแบบมิลานนั่นเอง คุณคิดว่าหลังดงกล้วยนี่มีอะไร นางตานีหรืออะไร Duomo di Milano ตอนอยู่เซียนาเพื่อนเคยชวนไปดู สวนพฤกษศาสตร์ ที่เซียนาเนาะเธอก็บอกว่าเนี่ยที่เนี่ยมีต้นไม้แปลกๆทุกคนคงเดาตอนจบได้แล้วแหละว่าคืออะไรนะฮะเธอก็ไปพาไปดีที่ฟรีนะฮะก็เข้าไปเสร็จ แล้วถึงก็ถึงด่านสุดท้ายเปิดประตูแอ๊ะเข้าไปปุ๊บเป็นต้นกล้วยอยู่กลางสระ เธอก็บอกเนี่ยแหละคือแบบพีคสุดที่เซียนาปลูกได้อะไรเงี้ย ผมก็แบบอึ้งไปสักพักหนึ่งบอกว่านี่เธอพาฉันมาดูต้นกล้วยเหรอประเทศฉันมีต้นกล้วยอยู่ ประเทศเธอรู้ไหมเธอจะเอาแบบไหนแบบเอาแบบสั้นแบบยาวหรือแบบมีผีอยู่ข้างในก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ย เครื่องมาก แต่จริงๆแล้วต้นกล้วยเนี่ยเป็นของ เก๋นะฮะของชิค สำหรับคนอิตาเลียน เพราะว่าไม่ได้ปลูกกันง่ายๆด้วยภูมิอากาศเนี่ย นะครับเพราะงั้นต้นกล้วยถือเป็นของดีมีราคาของหายาก โชคดีมากเลยมาถึงที่มิลานแล้วมีคนร้องโอเปร่าอยู่ตรงนี้ โอ้ยตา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 ย จริงๆไม่ต้องถึงกับเป็นคอโอเปร่านะฮะถ้าใครรุ่นครูนะ วัยรุ่นรุ่น 80 รุ่น 90 อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่ดูเรื่อง Moonstruck เนี่ย ขึ้นมาจากบันไดแล้วเจอเพลงนี้แล้วก็เคลิ้มเลยนะ ขอบคุณพระเจ้าและทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปดู unseen มิลานกัน ไม่เดินแล้วข้างในนั้นใครๆก็รู้จักแล้วไปดู unseen กันดีกว่าปรากฏ unseen คุณวันนี้ก็เราก็ unseen เหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนึงเขาเป็นโบสถ์อันนึง เปิดปิดอยู่กับเขาอีกอันนึงเป็นที่โล่งลองดู โชคดีจริงๆเขาเปิดดูเปิดด้วยแต่ไม่รู้ว่าให้ดูหรือเปล่าไม่รู้ให้ถ่ายรูปหรือเปล่านะฮะตัวนี้อยู่ในเปียโตริโน นี่คือตัวโบสถ์นะครับ ชื่อ Basilica di Santa Maria presso San Satiro นะฮะเดี๋ยว จะเข้าไปข้างในล่ะคุณจะเข้าไปข้างในแน่ๆล่ะส่วนเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านั้น แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะ เหตุที่พามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าโบสถ์ส่วนใหญ่จะมีผังเป็นรูปไม้กางเขนแบบละตินหรือเป็นตัวทีเล็กโดยหัวตัวทีเล็กเนี่ยจะทำเป็น มุกโคด้านสกัดใช้เป็นที่วางแท่นบูชา แต่โบสถ์เล็กๆแห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่อันจำกัดสร้างโบสถ์ได้แค่เป็นตัวทีใหญ่เท่านั้น สถาปนิกคือโดนาโต บรามันเต้เนี่ย จึงได้สร้างมุกลวงตาขึ้นมาเรียกได้ว่าหากไม่บอกเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่ามุกที่เราเห็นลึกเข้าไปนั้นเนี่ยจริงๆอยู่บนผนังที่แทบจะเรียกได้ว่าตันเลยก็ว่าได้ ผลงานชิ้นนี้สร้างในปลายศตวรรษที่ 15 อันนับเป็นยุคเรเนซองส์ เหมือนเราจะโชคดีเขาไม่ว่าอะไร ทำตัวแบบนุ่มเจียมห่มเจียมมากนะฮะเงียบกริบเลยเดินแบบ สมถะนุ่มนวล เอาล่ะ อีกที่หนึ่งเนี่ย เสี่ยงในการหลงอย่างมาก ไม่จะไม่หลง หลงก็จะไม่บอกด้วย และนี่คือ unseen สุดท้ายที่จะพามาชมในวันนี้ ประติมากรรมชิ้นนี้เป็นผลงานของฟาบริซิโอ กาเตลันนะฮะ ชื่อที่ศิลปินตั้งไว้คือ LODE มันเป็นตัวย่อมาจากภาษาอิตาเลียน 4 คำคือ Libertà Odio Vendetta แล้วก็ Eternità ซึ่งแปลได้ว่าเสรีภาพ ความเกลียดชัง การแก้แค้น และความเป็นนิรันดร์ ประติมากรรมชิ้นนี้เนี่ยตั้งอยู่หน้าตลาดหุ้นของมิลานเลยนะฮะ ระยะเวลาของการตั้งแสดงนั้นนะตอนแรกกะไว้แค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเอง แต่นี่ก็ตั้งมา 10 กว่าปีแล้ว เขาเปิดงานในวันที่ 24 กันยายน 2010 แถมยังมีผู้ประเมินราคาว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะราว 2 ล้านยูโรเลยทีเดียว ตอนหน้าจะมีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตาม ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ